สวัสดีครับคุณปวีณาครับคุณอุรชัยครับ
ครับอาจารย์อย่างที่เห็นครับตอนนี้ทั้งไทยและกัมพูชาก็พยายามรายงานข่าวเพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองในขณะที่เราก็มองว่าเขาเองเนี่ยโอ้โห fake news เยอะมากแต่แท้จริงแล้วเนี่ยใครจะ fake ใครจะจริงสายตาจากนานาชาติที่เขามองมาต่างหากที่สำคัญอาจารย์มองว่าตอนนี้ประเทศที่เป็นมหาอำนาจอย่างอเมริกาซึ่งเขาเองก็พยายามจะเข้ามามีบทบาทในฐานะพยานคนกลางอาจารย์มองว่าเขาให้น้ำหนักความน่าเชื่อถือไปที่ใครมากกว่ากันครับ
เอ่อขณะนี้จริงๆน้ำหนักที่ให้เนี่ยขึ้นขึ้นอยู่กับประเทศที่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องกันนะครับ
อืม
ในระดับสากลเรื่องนั้นเป็นเรื่องใหญ่สุดนะครับหมายความว่า แต่ละประเทศนะครับก็มีผลประโยชน์ต่างตอบแทนซึ่งกันและกันแล้วก็มีการเจรจาตกลงกันอยู่เสมอถึงแม้ว่าจริงๆมีเรื่องความชอบธรรมมีเรื่องความถูกต้องมีเรื่องความยุติธรรมมีเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศแต่ว่าเนื่องจากระบบระหว่างประเทศเป็นระบบที่ไม่ต้อง ทำตามกติกา ทั้งหมดเนื่องจากว่ามีเรื่องของอธิปไตยผลประโยชน์แห่งชาติเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นกติกาต่างๆก็เป็นเรื่องรองลงไปนะครับจะเห็นได้ว่า มีหลายมาตรฐานของหลายประเทศอยู่เสมอนะครับเรื่องในตะวันออกกลางก็เห็นชัดนะครับเรื่องในยุโรปก็เห็นชัด ในระดับทั่วไป ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับคุณผู้ชัยครับคุณ
ครับ
ค่ะ
ปวีณาครับ ระดับทั่วไป ความน่าเชื่อถือเนี่ยขึ้นอยู่กับใครให้ข้อมูลมากกว่ากันและเร็วกว่ากันอันนี้ก็แยกออกไปจากระดับการเมืองระหว่างประเทศซึ่งจริงๆก็มีข้อมูลกันอยู่แล้วนะครับมีระบบตรวจสอบอยู่แล้วแต่ว่าขึ้นอยู่กับกลไกการตัดสินใจของผู้นำในเรื่องผลประโยชน์ที่จะได้ระดับทั่วไปคนก็จะเข้าใจเอา ในเรื่องความขัดแย้งไทยกัมพูชาแบบง่ายๆนะครับเหมือนกับ ผู้ประกวด นางงามของกัมพูชาขึ้นไปกล่าวหาไทยบนเวทีอย่างไม่ยุติธรรมนะครับ
ค่ะ
อืม
คนที่ดูในเวทีนั้นส่วนใหญ่ก็ไม่มีข้อมูลอื่นที่จะคัดค้านนะครับแล้วถ้าไม่มีการ ชี้แจงโต้เถียงที่นั่นเลยนะครับเราก็จะเสียเปรียบในเวทีนั้นนะครับยกเว้นว่าจะมีคนที่รู้เรื่องดีอยู่แล้วซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้มีข้อมูลเหล่านี้มากนักโดยเฉพาะ ในเวทีที่ยุโรปนะครับในเวทีที่ แอฟริกาที่ลาตินอเมริกานะครับแต่ในเอเชียส่วนใหญ่คนก็จะรู้จักกัมพูชาพอสมควรนะครับอย่างเช่นในฟิลิปปินส์นะครับใน อินโดนีเซียในมาเลเซียจะเห็นว่าจะมีเสียงคัดค้านการกระทำของกัมพูชา จากคนทั่วไปอยู่เสมอก็เป็นสองระดับนะครับที่ต้องทำงานคู่ขนานกันไปแล้วก็ค่อนข้าง จะต้อง เข้มข้นแล้วก็รวดเร็วเพราะว่าเรายังไม่ได้เปรียบในทั้งสองเวทีนี้ครับ
ครับอาจารย์วิเคราะห์มาช่วงต้นเนี่ยนั่นหมายความว่าถ้าสหรัฐอเมริกาต้องการมีอิทธิพลในกัมพูชาเพื่อไปเบียดอิทธิพลของจีนเขาก็ให้น้ำหนักทางการทูตกับกัมพูชามากกว่าในกรณีนี้สิครับ
ใช่ครับดู ทั่วไปก็ได้นะครับว่า
ครับ
ท่าทีของเขาการแถลงการของเขานะครับการพูดคุยของสหรัฐกับกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการเมืองของผู้นำไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทหารนะครับแต่จริงๆก็ยังมีความเชื่อมโยงกับเราอยู่แต่ว่าน้ำหนักหรือว่าพลวัตหรือที่เขาเรียกว่าสมดุลใหม่ที่เขาปรับเพื่อที่จะให้ ได้สมดุลได้เปรียบมากขึ้นนะครับพูดง่ายๆอย่างนั้นในกัมพูชาเพื่อที่จะผลักดันให้อิทธิพลของจีนลดน้อยลงใช่ครับเขาก็จะให้น้ำหนักมากขึ้นขณะนี้เขาก็ต้องการสร้างความเข้มแข็งทางการทหารในกัมพูชาให้กับกัมพูชาให้กับตัวเขาเองการเจรจาเรื่องการจัดตั้งหน่วยกองกำลังใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกองทัพอากาศหรือกองทัพเรือเพื่อทดแทนหรือว่าหรือว่าคัดค้าน คัดง้างอิทธิพลของจีนนะครับสหรัฐอเมริกาก็ทำแบบนี้ ในกัมพูชาในสปป.ลาวด้วยนะครับในเวียดนามด้วยซึ่งเป็นเขตอิทธิพลของจีนทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนในส่วนของเราเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นเขตอิทธิพลของจีนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ก็ยังมีความต้องการที่จะเข้ามาเพิ่มดุลอำนาจตรงนั้นเพียงแต่ว่าเราเองเนี่ยมีสมดุลของเราเองนะครับและขณะนี้เราก็เพิ่มความใกล้ชิดกับจีนเพราะฉะนั้นการเจรจาต่อรองกับสหรัฐนับตั้งแต่นี้ไปก็จะเข้มข้นขึ้นมากกว่านี้ครับคุณอุชัยครับ
ครับ ครับ
ค่ะที่อาจารย์บอกว่าเราเนี่ยไปเพิ่มสมดุลอำนาจกับทางจีนมากยิ่งขึ้นแน่นอนน่าจะส่งสัญญาณไปถึงทางอเมริกาที่ทำให้เขามีท่าทีค่อนข้างที่จะแข็งกับเราแล้วแบบนี้เราจะรักษาสมดุลยังไงอะคะเพราะว่าอย่างนี้การเจรจาเรากับสหรัฐก็อาจจะยิ่งยากยิ่งขึ้นหรือเปล่าการที่อาจารย์ระบุว่าอาจจะต้องให้ประเทศอื่นไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์อินโดนีเซียหรือว่าเวียดนามเข้ามาช่วยเราเราจะต้องเดินหน้าหรือว่าเดินเกมยังไงหลังจากนี้อะคะ
ครับก็เจรจาในระดับสูงนะครับอ่า
ค่ะ
แบบอ่า ยื่นหมูยื่นแมวนะครับแลกเปลี่ยนต่างตอบแทนนะครับเราทราบไปอยู่แล้วว่าสหรัฐอเมริกาต้องการเรื่องของการตลาดและของสินค้าเป็นพื้นฐานซึ่งจะต่อยอดไปถึงคะแนนนิยมทางการเมืองของประธานาธิบดีสหรัฐและพรรครีพับลิกันนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องแรกที่จะต้องทำงานอย่างเข้มข้นแล้วก็
อืม
โยงเอาทีมเศรษฐกิจเข้ามาไว้กับทีมเจรจาทางการเมืองและความมั่นคงนะครับการปฏิเสธบอกว่าทีมเศรษฐกิจไม่เกี่ยวกับ ทีมงานด้านความมั่นคงหรือการต่างประเทศนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อาจจะสุ่มเสี่ยงนะครับต่อการเสียเปรียบในการเจรจาแต่แต่ใช่ครับงานเจรจาในรายละเอียดเราต้องแยกกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัตราภาษีเรื่องการลงทุนแต่ในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ต้องเจรจาให้เข้มข้นขึ้นนะครับ
ค่ะ
สองจะต้องเข้าไปประชิดตัว นะครับสหรัฐซึ่งหลายประเทศก็ทำแบบนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ในภูมิภาคของเรานะครับและขณะนี้ก็เห็นได้ชัดว่ากัมพูชาก็มีการประชิดนะครับ บุคคลสำคัญ ของสหรัฐอยู่เสมอเนื่องจากว่าเขาใช้ ประสบการณ์หรือว่าใช้โอกาสที่เขาได้ร่ำเรียนมาในสหรัฐในระดับสูงในเรื่องของการทหารในเรื่องของการทูตนะครับซึ่งจริงๆคนของเราก็มีนะครับ ที่ใกล้ชิดกับบุคคลระดับสูงทางการทหารในการทูตคนเหล่านี้ต้องไปประชิดตัว กับทางสหรัฐเพื่อ เจรจาต่อรองหรืออย่างน้อยๆก็ให้ข้อมูลอย่างทันท่วงทีนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พยายามผลักดันให้สหรัฐเนี่ยออกแถลงการที่เป็นกลางหรือเข้าข้างเรามากนะครับการแถลงการที่เป็นกลางทั้งที่เราไม่ผิดเนี่ยก็ถือว่าเราเสียเปรียบอยู่แล้วครับคุณ
อืม
อุรุชัยครับ
ค่ะ
ครับ อาจารย์ครับ ฟังมาเนี่ยกังวลเหลือเกินว่าเราจะเสียเปรียบทั้งๆที่เราไม่ผิดอย่างที่อาจารย์ว่า เพราะว่ามหาอำนาจเขาอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวมาเลยฮะ เกมการเมืองระหว่างประเทศ ผลประโยชน์ต่างตอบแทนอาจจะเหนือกว่าความถูกต้องตามข้อเท็จจริงด้วยหรือเปล่า แบบนี้การทูตเราเดินเกมยังไงต่อครับ
ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเดินเกมนะครับคุณอุรุชัยครับคุณปวีณาครับการเราที่เราจะตั้งรับอย่างเดียวหรือว่าเราจะเป็นไผ่ลู่ลม โอนอ่อนไปตามแรงกดดันนะครับเราทำให้เราอาจจะตั้งหลักไม่ทันแล้วก็เสียเปรียบนะครับเราต้องมีเงื่อนไขมีข้อเสนอทุกครั้งนะครับที่จะเจรจากับสหรัฐและเป็นเงื่อนไขที่เขานะครับ
ครับ
ต้องการอยู่แล้วนะครับแต่ขณะเดียวกันก็รักษาสมดุลอย่าให้คนไทยเสียเปรียบอย่าให้ผลประโยชน์ชาติโดนกระทบมากนะครับการเจรจาเหล่านี้เป็นทักษะเฉพาะที่กระทรวงต่างประเทศมีอยู่แล้วและเคยประสบความสำเร็จนะครับขณะนี้สหรัฐอเมริกาต้องการเข้ามานะครับตั้งฐานปฏิบัติการในภูมิภาคของเรามากขึ้นนะครับจะเห็นได้ชัดว่าเขาดึงเอาอย่างเช่นเกาหลีใต้เข้าไปอยู่ในการปฏิบัติการในเรื่องของทางทะเลในเรื่องของเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เขาต้องการพื้นที่ปฏิบัติการและประเด็นพื้นที่ปฏิบัติการนี้จริงๆของไทยเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดนะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในภาคพื้นดินอยู่แล้วนะครับมี
ครับ
ปฏิบัติการหลายอย่างแต่เราไม่ได้รวบเอาปฏิบัติการเหล่านี้มาอยู่บนโต๊ะเจรจาเพื่อต่อรองว่าตรงไหนจะลดตรงไหนจะเพิ่มตรงไหนเขาจะต้องให้
อืม
ค่าใช้จ่ายเราสนับสนุนเรานะครับอาจจะเห็นได้ชัดว่ากระทรวงกลาโหมคนที่ฝึกการซ้อมรบโคบโกซึ่งยกตัวอย่างว่าเป็นการซ้อมรบที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับในภูมิภาคก็ไม่ได้ไปนั่งเจรจาต่อรองในเรื่องนี้นะครับกับทีมงานของประธานาธิบดีทรัมป์เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ยึดโยงกับน้ำหนักในการเจรจามากนักเป็นต้นครับ
ค่ะ
ครับ
ด้านหนึ่งเป็นการเดินเกมไปกับสหรัฐเพื่อที่จะให้ <coughs> การเดินแก้ไขปัญหาของเราเนี่ยเข้าสู่สันติภาพแล้วก็บังคับให้กัมพูชามาอยู่กับเรามากยิ่งขึ้นแต่ปัญหาหนึ่งตอนนี้ค่ะอาจารย์ก็คือฝ่ายกัมพูชาเองเขามีการรวบรวมรายชื่อที่จะนำเรื่องเข้าสู่ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี ซี เรื่องนี้มันสามารถทำได้ง่ายมากน้อยขนาดไหนและเราควรจะต้องมีท่าทีอย่างไรหากกัมพูชามีการยื่นเรื่องไปที่ศาลอาญาระหว่างประเทศในช่วงนี้ค่ะ
ครับตรงนั้นกัมพูชา ดำเนินการอยู่เสมอนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีความคืบหน้าชัดเราเราเห็นได้ชัดว่าความไม่ชัดเจน
ค่ะ
ในเรื่องของคดีเป็นเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศเป็นเรื่องของการยินยอมของเราด้วยนะครับแต่ใช่ครับคุณปวีณาครับเขาใช้ภาคประชาชนนะครับ
ค่ะ
เข้าไปกดดันแล้วก็เร่งรัดให้กระบวนการของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเนี่ยนะครับได้เดินหน้ามากขึ้นกว่าที่ เป็นอยู่นะครับเราจะเห็นได้ว่าจดหมายแต่ว่าการร้องเรียนล่าสุดนี้ก็ทำโดยภาคประชาชนของเขานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าเราต้องประกอบภาคประชาชนในระดับนานาชาติด้วยนะครับภาคประชาชนของไทยมีความเข้มแข็งตามแนวชายแดนมีความเข้มแข็งในประเทศของเราแต่ว่าขณะนี้เรายังไม่มีภาคประชาชนในระดับนานาชาตินะครับที่เคลื่อนไหวที่สหประชาชาติเคลื่อนไหวที่องค์การยุติธรรมระหว่างประเทศเคลื่อนไหวที่อนุสัญญาออตตาวาเท่ากับกัมพูชานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องจัดทีมแล้วก็เพิ่มส่วนตรงนั้นครับคุณปวีณาครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเอาละครับช่วงนี้รบกวนอาจารย์เท่านี้นะครับขอบคุณอาจารย์นะครับ